ออกเสียงพร้อมๆกันลูกกราบขอขมาบิดามารดาและเจ้ากรรมนายเวรหากชีวิตของลูกสะดุดและติดขัดอะไรเนื่องด้วยกรรมอันใดบุญวันนี้ขอขมาทุกท่านเจ้ากรรมนายเวรเปิดทางให้ชีวิตข้าพระเจ้า เดินทางสายบุญได้สะดวกด้วยเถิดอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าเป็นอะไรหนักหนา,าเพื่อจะได้สร้างบุญสะดวกชาตินี้เกิดมาเพื่อสร้างบุญและจะอุทิศไปให้เสมอเสมอรับส่วนบุญแล้วอยู่คนละส่วนนะให้ชีวิตข้าพเจ้าจเจริญต่อไป ขอโทษขออภัยที่เคยล่วงเกินไว้บิดามารดาหากลูกล่วงเกินไว้แล้วยังติดหนี้กรรมกันอยู่ทำให้ชีวิตลูกสะดุดติดขัดทั้งปวงอโหสิกรรมให้ลูกด้วยเธอให้ชีวิตลูกเจริญนับจากนี้สืบไป อโหสีกรรมด้วยเถิน